ว้าว Good morning เพื่อนๆมาอีกแล้ว มาแล้วมาถึงแล้วค่ะ Vivi มาถึงบ้านดีใจมากอากาศดีแต่หนาว มาถึงบ้านแล้วไป2 เดือน มารายงานตัวใช่ค่ะ Guten Tag everyone นะคะ คิดถึงบ้าน ไปนู่นก็มีธุระหลายอย่างนะคะ มาถึงนี่ก็ มาถึงเมื่อวานนี้ค่ะ วันพฤหัสบดีนะคะ ก็เลยมาตื่นเช้าๆมาสูดอากาศเย็นๆ เพราะว่าอากาศดี ดีใจมากมาย ถึงด้วยความปลอดภัยค่ะ มาถึงแล้วก็จะเริ่มเห็นไหม ต้นไม้ก็เริ่มงอกแล้ว ก็จะเป็นอีก1 เดือนก็จะเริ่มปลูกต้นไม้อีกแล้วค่ะ ต้นไม้เริ่มงอกแล้วนะคะ เพื่อนๆมารายงานตัวต้นนี้ต้นนี้ดูสิจะถึงมาถึงก็จะเริ่มเห็นไหมต้นกุหลาบพี่ๆก็งอกแล้วค่ะ มาถึงบ้าน ปิดไว้2 เดือนดีใจมากมาย มาถึงเดือนหน้าก็จะเริ่มทำสวนดอกไม้ละค่ะ ชีวิตคิดถึงบ้านสวนที่ไทยเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวจะกลับไปอีก จะไปทำบ่อปลายังไม่เสร็จนะคะเพื่อน ที่สวีทก็สวยงามเหมือนเดิมชีวิตนะคะ ต้องดำเนินดูสินี่ทั้งล็อกยาวไปนู่นของ Vivi นะคะบ๊ายบายมารายงานตัวว่าถึงสวิสปลอดภัยเรียบร้อยบ๊ายบายเพื่อน เจอกันในคลิปหน้า ส่งหัวใจให้ด้วยดวงใหญ่ๆนะจ๊ะ ร่ำรวยร่ำรวยหมีเสีย